โอเคขอหนึ่งคนเนี่ยปาล์มพี่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้มันจะมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านติดเกมนะ ทุกๆปีเนี่ยเขาจะจัดประเพณีการยิงธนูกัน แล้วก็มีคนแรกเนี่ยเดินมาเนี่ยเนี่ยเป็นนักธนูคนแรกที่แบบอีกหมู่บ้านหนึ่งส่งมา นักธนูไฮเบเรียนครับ ยิงใส่ไอ้ตรงเป้าสีฟ้านะก็คือประมาณว่าแบบห้ามโดนปาล์ม ยิงไป วับบับคนแรกพอเขายิงเสร็จปุ๊บโดนเป้าเต็มๆเลยเขาก็พูดขึ้นมาว่า I am Robin Hood คนที่สองครับ คุณหนอน เนี่ย คนที่สองเดินมาปุ๊บง้างธนูปั๊บเล็งยิงปั๊บ เข้าธนูลูกแรกเต็มๆฮะผ่ากลางธนูลูกแรกเลยแล้วเข้าเป้าเต็มๆเลยฮะ เขาก็พูดว่า I am Hercules นะฮะแล้วนักธนูคนที่สามครับเดินมาง้างธนูปุ๊บยิงปั๊บเข้าไปอุ้ย I am sorry แค่นั้นแหละครับ อุ้ย
โอ้โห
เหี้ย
อุ้ย I am
ปูมาโคตรนาน
โคตรลงทุนอ่ะโคตรลงทุนไหน
sorry
ปูมาโคตรนานเพื่ออะไร
เหี้ย